ตลาดปลาที่ทวายนะครับ ทวาย Morning Market in เมียนมานะครับ อีกสักหนึ่งคลิป แบบไม่ต้องเดินครับ ซูมเอาครับ